หลายคนน่าจะตกใจกันนะครับกับราคา XRP ที่ดิ่งลงมาแบบไม่ทันตั้งตัวในช่วงที่ผ่านมา วันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าเบื้องหลังจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่แหละครับ ร่วงไปทีเดียวถึง 5%เลยนะ จากที่เคยอยู่สูงๆแถวๆ1.91 ดอลลาร์ ลงมาเหลือแค่ประมาณ 1.80 ดอลลาร์ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วและแรงมากจริง ๆ
แล้วคำถามก็คือ อะไรล่ะ ที่เป็นสาเหตุจริง ๆ ของเรื่องนี้ มาลองหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับมาดูกันที่สาเหตุซึ่งก็คือผลกระทบลูกโซ่ที่นำโดย Bitcoin เรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือปัญหามันไม่ได้เกิดจากตัว XRP เองโดยตรงเลยนะครับ คือการเทขายครั้งเนี้ยมันไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรเกี่ยวกับ XRP โดยเฉพาะเลยครับ แต่มันเป็นอารมณ์ของตลาดโดยรวม ที่นักลงทุนพากันปิดรับความเสี่ยง หรือพูดง่ายก็คือเทขายสินทรัพย์เสี่ยงพร้อม ๆ กันหมด ไม่ได้เจาะจงที่เหรียญไหนเป็นพิเศษ
และนี่คือตัวจุดชนวน ตัวการหลักเลย ก็คือการย่อตัวของ Bitcoin นี่แหละครับ พอพี่ใหญ่ร่วง เหรียญอื่นๆ ก็เลยโดนหางเลขอ่อนตัวตามกันไปหมด
แล้วลองดูขนาดของความเสียหายนะครับ 1.7 พันล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าที่โดนบังคับขาย หรือที่ในวงการเรียกว่าล้างพอร์ตนั่นแหละนะครับ เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ หายวับไปจากตลาดคริปโตในเวลาแค่ 24 ชั่วโมงเอง เห็นภาพเลยว่ามันรุนแรงขนาดไหน พอมาดูรายละเอียดแล้วยิ่งน่าตกใจเข้าไปใหญ่เลยครับ มีนักเทรดเกือบๆ 270,000 คนโดนบังคับปิดสถานะ แล้วที่พีคที่สุดคือ 93%ของคนที่โดนเนี่ยคือคนที่แทงขึ้นหรือเปิด long ไว้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดตอนนั้นมองบวกกันทั้งนั้นเลย ไม่มีใครคิดว่าจะโดนเทกระจาดแบบนี้ เรียกได้ว่าเจ็บกันทั่วหน้าเลยจริง
โอเค ทีนี้มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องกันครับ จังหวะที่พื้นทางเทคนิคมันพังทลายลงมา แล้วนั่นก็ยิ่งทำให้การเทขายมันหนักหน่วงขึ้นไปอีก
ก่อนอื่นขออธิบายคำว่าแนวรับหรือ support level กันสั้นๆ ก่อนนะครับ ให้ลองนึกภาพง่ายๆเลย มันก็เหมือนกับพื้นของราคานั่นแหละครับ พอราคามันตกลงมาถึงตรงเนี้ย ปกติก็จะมีคนรอช้อนซื้อเยอะทำให้ราคามันเด้งกลับขึ้นไปได้ แล้วสำหรับ XRP ตอนนั้นพื้นที่ทุกคนจับตาดูอยู่ก็คือที่ราคา 1.87 ดอลลาร์เนี่ยแหละ เป็นเหมือนปราการด่านสุดท้ายเลยก็ว่าได้
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ พอราคาหลุดพื้นที่ 1.87 ดอลลาร์ลงมาเท่านั้นแหละ ก็เหมือนเขื่อนแตกเลย แรงเทขายทะลักเข้ามาแบบไม่ยั้ง ปริมาณการซื้อขายก็พุ่งสูงปรีดกำไรที่ทำมาทั้งสัปดาห์ก่อนหน้า หายเกลี้ยงในพริบตา จนกระทั่งราคาลงมาใกล้ๆ 1.80 ดอลลาร์ ถึงจะมีคนกล้ากลับเข้ามาซื้ออีกครั้ง
หลังจากพายุผ่านไป ทีนี้มาดูกันต่อครับว่า แล้วอนาคตล่ะ ตอนนี้นักเทรดเขาจับตามองอะไรกันอยู่ เส้นที่สำคัญที่สุดตอนนี้ แนวที่ทุกคนใช้ตัดสินใจ ย้ายมาอยู่ที่ระดับ 1.80 ดอลลาร์แล้วครับ จุดนี้แหละที่จะเป็นตัวชี้วัดทิศทางต่อไป ดังนั้นตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับว่า เรากำลังยืนอยู่บนทางสองแพร่งครับ สถานการณ์แรก ถ้าแนว 1.80 ดอลลาร์นี้เอาอยู่ ราคาก็น่าจะเริ่มนิ่ง แล้วพยายามดีดตัวกลับ ถ้ากลับไปยืนเหนือโซน 1.87 ถึง 1.90 ได้อีกครั้ง นั่นแหละคือสัญญาณฟื้นตัวที่ดี แต่ในสถานการณ์ที่ 2 ถ้า 1.80 ดอลลาร์นี้รับไม่อยู่ ก็เตรียมตัวเลยครับ มีโอกาสร่วงลงไปต่อถึง 1.73 ดอลลาร์ได้เลย แล้วแรงขายก็จะยิ่งถาโถมเข้ามาอีก เพราะมันคือแนวรับสุดท้ายแล้ว
และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ ในตอนนี้ปัจจัยพื้นฐานหรือข่าวสาร อาจจะมีความสำคัญน้อยกว่าทิศทางของ Bitcoin และระดับราคาทางเทคนิค ซึ่งเป็นตัวกำหนดเกมอย่างแท้จริง
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ในโลกของคริปโตที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแบบนี้ สุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนคุมเกม